มอบงานนะฮะสำหรับตัว 1593 V2 นะครับของคันนี้นะฮะจะไปให้กับพี่ สมพงศ์นะครับที่ นราธิวาสนะฮะสำหรับตัวนี้ครับก็เก็บปลายทางนะฮะตัวนี้เป็น 1593 V2 ที่พับแขนสุดนะฮะแถมสติกเกอร์วอลโว่ไปให้นะครับเดี๋ยวก็จะ test ก่อนการจะส่งให้นะครับ เปิดสวิตช์ข้างล่างนะ เวลาพับแขนสุดก็ประมาณนี้นะฮะมี limit ในการตัดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยืดสุด ยืดสุดประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ขายดีสุดนะฮะเป็นระบบ servo ที่เล่นได้ดีจริงๆนะฮะแล้วก็ พับแขนเหมือนจริงนะฮะตักดินตักทรายได้จริงนะหมุนรอบคันนะครับการเดิน เดินซ้าย เดินขวานะฮะแบตเตอรี่นะฮะชาร์จครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณ45นาทีนะฮะใช้ประมาณ2ชั่วโมงนะครับ นี่ฮะการเล่นนะฮะเป็นระบบ servo นะครับตัดเวลาสุดนะฮะตัดเวลาพับสุด ยืดสุดปัดนะฮะเวลาหมุนรอบคันนะฮะหมุนได้ประมาณนี้เลย หมุนไม่มี limit นะหมุนได้รอบคัน นะครับส่วนข้างหลังนี่ไม่ใช่นะฮะของลูกค้าส่งมาอัพระบบ high นะฮะข้างหลังนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ส่งงานทีละคันนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับที่อุดหนุนนะครับขอบคุณครับ